ข้างในเลย
ส่วนอันนี้จะมาทำอะไรครับ
ตอนนี้จะมาหมัก ทำหมูทอดน้ำปลา
อืม อีกเมนูหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นี่
ไม่ใส่อะไรค่ะใส่น้ำปลาอย่างเดียว
บรรยากาศ หมูหมักน้ำปลา
ใช่ค่ะ
โอ้ย
กลับมาช่วงที่สองของการตำขนุนนะครับ ตอนนี้แวะมาดูครูก้อยนะครับ เขาบอกว่าจะทำหมูทอดน้ำปลานะครับ ซึ่งใช้แค่น้ำปลาเท่านั้นนะครับ อ่า ก็เลยย้ำอีกทีว่าใส่แค่น้ำปลาจริงหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปฟังกันนะครับผม
ใส่แค่น้ำปลาจริงๆเหรอฮะ
อย่างเดียว
ว้าว โอ้ย
หมูทอดน้ำปลา
โอ้ย
ทีนี้กลับมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ ตอนนี้ผอ.ก็ได้เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราไปดูฝีมือท่านผอ.กันเลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
เดี๋ยวเจียวหมูก่อนนะคะ เจียวเพื่อให้มันเหลือง ถ้ามันเหลืองมันจะอร่อย สักนิดนึง
อาหารวันนี้นอกจากจะมีตำขนุนแล้วนะครับ ยังมี แกงขนุนนะครับ สีสันสวยน่ารับประทานอร่อยไม่แพ้กับตำขนุนเลยทีเดียวครับ
เขาหนึ่งจำเฮาตึงบ่ย่ำไผ เป็นจะใดอยากจะมาดูแคน
<laughs> สมาชิกใหม่มา <laughs>
ก็อันนี้ที่วันนั้นเราดำน้ำเอาลงไปดำน้ำก่อน
ครับผม
ลงไป
ลงครับ ดูดูในช่องได้ครับท่านผอ
ช่องไหนเอา
อ๋อ
วอแวแชร์มา
วอแวแชร์มา
มีช่องของเขาค่ะ
เอาเหรอ
อ่ะโฆษณาหน่อย
Moments later.
หมูเหลืองได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวจะผัดน้ำพริก
<laughs> โอ้โหใส่กับหมู
หอมไหมหอมหมูไหมหอมหอมพริกไหม
หอมมากเลย
เนี่ยที่เอาพริกมากันเพราะว่ามันจะได้สุกมันจะได้หอมไปด้วยไง
จะจามด้วย
อ่าเจียวหอมแล้วก็เอาขนุนใส่
แหวกที่ขนม
โอ้ my god
โอ้ย
โอ้ย
โอเคโอเค
เออนี่รายการสดนะ
<laughs> วันนี้เขาบอกให้กินขนุนใช่ไหม
อ่า
ตรงวันพอดีเลยนะ ขอสุมาเตอะอย่ามองอย่ามอง
โอ้โห อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งใช่ไหมครับท่านผอ
ใบมะกรูดโรยไปทีละส่วนละส่วน เพื่อให้มันกลมกลืน เพื่อให้มันกลืนกับกลิ่นกับสี ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะได้หอม เขาบอกว่าเคาะกระทะดังเท่าไหร่ อาหารจะยิ่งอร่อยมากเท่านั้น
โอ้
แสดงว่ารสชาติใช้ได้
สุกให้เท่ากัน
นี่ออกมาแล้วนะออกมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้ฮะอ้าวน่ากินมากไก่ค่ะ
อันนี้ไก่นะฮะ
ไก่อบ
เวลาเขาทอดเฟรนช์ฟรายในนี้เขาทำไง
ไร้มัน
อันนี้หมู
อ่ะคุณหมอเรามาชิมสิคะ